สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Program by Sensei เช่นเดิมนะครับผม และใน mission ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำชุดคำสั่งเปลี่ยนภาษากันครับผม ต้องขออภัยเพื่อนๆไปก่อนเลยนะ ชุดคำสั่งเปลี่ยนภาษาที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นชุดคำสั่งเปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องจะต้องรองรับการเปลี่ยนภาษานะครับผม โอเค เราไปดูเลยว่ารองรับหรือไม่ อันดับแรกนะครับผมให้เพื่อนๆลงไปที่ใต้คลิปวิดีโอจะเจอข้อความประมาณนี้นะครับ วางไว้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมก็ชุดคำสั่งตรวจสอบภาษาในเครื่องตรงนี้นะครับผมคลิกขวาครับ แล้วคัดลอกครับ จากนั้นนะครับมาที่หน้าเดสก์ท็อปของเพื่อนๆแบบนี้ คลิกขวาเลือก Terminal นะครับ และรันในโหมดผู้ดูแลระบบหรือแอดมินนะครับผม จากนั้นคลิกขวาครับมันจะวางชุดคำสั่งให้ auto ถ้าใครไม่วางกด Ctrl V ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ เมื่อ Enter นะครับ รอสักครู่เครื่องจะทำการตรวจเช็คภาษาให้นะครับ เมื่อตรวจเช็คภาษาแล้วจะสังเกตได้นะครับ ฝั่งขวานี้มีกี่อันก็แล้วแต่ แต่ส่วนมากถ้าเครื่องใครจะเป็นภาษาไทยต้องมีสองนะครับผม ให้สังเกตด้านหลังนะครับ ดูอันที่แตกต่างนะ ถ้ามี อี เอ็น กับ ที เอช อย่างเงี้ยผมเปลี่ยนได้สองภาษาคืออังกฤษกับไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มี อี เอ็น อย่างเดียวแน่นอนครับ หรือ ยู เอส อย่างเดียวเพราะเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเพราะคุณเปลี่ยนภาษาไม่ได้เพราะคุณมีแค่ language เดียวนะครับผม ในส่วนของการติดตั้งภาษาแบบ Client และอันนี้เรียก Client Pack Client LanguagePack นะครับ ขออภัยมันพูดจะสะดุด ก็คือการติดตั้งแบบนี้ก็คือการติดตั้งแบบไม่ปกติ ไม่ปกติยังไงก็คือต้องมีการดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วติดตั้งผ่านชุด command ครับผม ถ้าใครติดตั้งแบบปกติก็ไปกดติดตั้งภาษาเพิ่มใน option ของ Language ของ Windows ตามปกติ อันนั้นอะปกติ แต่วิธีติดตั้งแบบนี้คือไม่ปกติ ไม่ปกติก็คือคลิปวิดีโอที่แล้วของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วย นั่นคือการติดตั้งภาษาในกรณีติดตั้งแบบปกติไม่ได้นั่นเอง อ่ะจะเริ่มงงแล้วช่างมันเอาแค่นี้ ถ้ารองรับใช้ได้ ถ้าไม่รองรับใช้ใช้ไม่ได้ แค่นั้นแหละ ตัดปัญหาเลยง่ายดี สำหรับใครที่ใช้ได้นะครับ หรืออยากลองใช้ดูก็ลองดูก็ได้ อันนี้เครื่องผมเป็นภาษาไทยอยู่นะ เห็นสังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับ หรือตอนที่คลิกขวาตรงนี้ มันเป็นภาษาไทยนั่นเอง ผมจะเปลี่ยนกลับคืนเป็นภาษาอังกฤษก็จะคัดลอกแค่ในส่วนของเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ทางหลังไม่ต้องนะ คลิกขวาได้ Copy ครับ จากนั้นมาที่ Terminal นะครับ ใครเผลอปิดไป กดเปิดขึ้นมาใหม่ครับ คลิกขวานะครับ วางชุดคำสั่งกด Enter ครับ เมื่อขึ้นบรรทัดใหม่แบบนี้หมายความว่าใช่ชุดคำสั่งเราพร้อมทำงานแล้วครับ ปิดอันนี้ไปได้เลย วิธีการตรวจเช็คแบบเร็วที่สุดนะครับ ให้คลิกขวาที่เมนูนะครับ ให้ลงชื่อเข้าให้ลงชื่อออกหรือ Sign Out นะครับผม อยู่ข้างปิดเครื่องนะครับผม แล้วก็ sign in เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวกดให้ดูเลย เมื่อกดออกเสร็จแล้วกดเข้ามา เพิ่มเรียบร้อยครับผม ฝั่งซ้ายมือไอคอนผมกลับมาเป็นภาษาอังกฤษ คลิกขวาที่ปุ่ม Start ตรงนี้ หน้าเมนู Setting หรือหน้าเมนูที่ให้เลือกกลับมาเป็นอังกฤษคืนแล้ว ขออภัยมือผมไปกดโดนสองรอบ เพียงเท่านี้นะครับ เครื่องเพื่อนๆก็สามารถที่จะสลับภาษา โดยการใช้ชุดคำสั่งแบบง่ายดายแล้วครับผม โอเคครับผม mission ในวันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ และถ้าเกิดผมค้นพบทิปเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆมันง่ายขึ้น ผมก็จะนำมารวบรวมไว้ในช่องนี้ เช่นเดิมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ